สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบคโฮครับ พาท่านผู้ชมมาดูรถขุดจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ครับ ไอ้หนุ่มแดนปลาดิบนะครับ SUMITOMO SS 250-6ครับในรุ่นที่6ครับคันนี้ F6 เสียงนุ่มจริงๆเลยครับ กำลังโยนทรายครับขึ้นกองครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สามารถตามหาคลิป ใหม่ๆรถใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ คันนี้ก็แกะกล่องมาประมาณ1 เดือนครึ่งเลยครับ กับงานท่าทรายครับอยู่กับท่าทรายทรัพย์ตะวันนะครับ ทรายคุณภาพนะครับ นี่สุดจริงๆครับคันนี้ครับ เสียงเครื่องก็นุ่มจริงๆครับ Isuzu CHK 1X นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่119แรงม้านะครับ วัดรอบใช้อยู่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ตอนนี้3โหมดในการทำงานนะครับมีโหมด A โหมด auto โหมด auto นี่จะประหยัด 12% นะครับ โหมด H หรือว่าโหมด Heavy นะครับ โหมด Heavy นี่ก็จะประหยัด 12% นะครับ ส่วนโหมด SP นะโหมด SP นี่ Super Power เลยครับ โหมดนี้จะ ใช้กำลังของรถสูงสุดนะครับ ประหยัดน้ำมันแค่ 3% นะครับ วันนี้พิกัดน้ำหนัก 25 ตันนะครับกับบุ้งกี 1.3 คิวนะครับ บุ้งกี 1.3 ช่วงล่างเขาขนาดใหญ่นะครับ roller หมดเลยนะครับเป็น roller 9 ลูกนะครับ รองรับการกระดกนะครับส่วนด้านบนเป็น carrier 2 ลูกรองรับโซ่ใบแตก 80 เซนนะครับ ไม่มีกล้องหลังนะครับ SUMITOMO ตอนนี้ผลิตจากอินโดนีเซียนะครับ วงสวิงเขาทำไว้11รอบนะครับคันนี้ ความเร็วในการเดิน 5.5 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับ ถ้าหมดใต้โลก็ 3.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สุดจริงๆครับคันนี้ครับเหมาะสำหรับ งานท่าทรายครับ งานหินงานเฮฟวี่ครับงานหนักๆนะครับ และก็อีกอย่างที่น่าสนใจครับคันนี้ก็ใส่บูมยาวนะครับอยู่โป๊ะ งานลงโป๊ะนะครับมันจะรถไม่ค่อยกระดกนะครับ น้ำหนักเวทข้างหลังก็น้ำหนักขนาดใหญ่ครับ มุงกีก็ใหญ่ครับได้ปริมาณงานเยอะครับ อัตราการประหยัดครับประหยัดนะครับคันนี้ อัตราการประหยัดเขา บริษัทเขาบอกไว้23 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ปัจจัยหลักก็อยู่ที่ คนขับด้วยครับ ว่าจะใช้โหมดไหนครับ งานด่วนไม่ด่วนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมาดูมุมอื่นกันบ้างครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับที่ยังไม่กด ไลค์คลิปให้ทีครับกดติดตามให้ทีครับก็อย่าลืมครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับโฆษณา ไม่กี่วิเองครับก็อดใจรอหน่อยครับ ไม่ต้องกดข้ามนะครับ รายได้จากโฆษณาก็ ส่วนหนึ่งก็มาเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางไปถ่ายคลิปหาคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ SUMITOMO นี้ครับ แต่ว่าควบคุมโดยวิศวกรญี่ปุ่นครับ รถญี่ปุ่นนะครับ SUMITOMO แต่หลักๆแล้วน่าจะ ฐานการผลิตนะครับ มีอยู่2ค่ายครับโลจิสติกผลิตอยู่ที่อินโดครับฮิตาชิกับ Sumitomo นะครับ โอ้ยบุ้งกีใหญ่ครับ 1.3 คิว ได้ปริมาณงานเยอะนะครับ แล้วก็เสริมที่บุ้งที่ฟันนะครับ ที่ฟันมันก็เสริมแผ่นเหล็กอีกครับแล้วก็ที่เหงือกด้วยครับเสริมอีกครับ เพราะว่างาน เป็นงานเบาๆครับงานทรายครับ ไม่ต้องใช้ไม่เหมือนงานหินนะครับถ้างานหินเรา ใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ หักหมดครับ บุ้งกีทรงก็สวยครับ มีแผ่น แปะไว้ด้วยครับแผ่น แบรนด์ Sumitomo เลยครับ ลีดเวย์ จัดจำหน่ายโดยบริษัทลีดเวย์เฮฟวี่แมชชีนารีนะครับ Sumitomo ทำงานคล่องตัวมากครับ เสียงก็นุ่มจริงๆครับพี่น้อง170 กว่าแรงม้าตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันนะครับกับ210ครับ แต่ว่าการปรับจูนแรงม้าตัวนี้จะเยอะกว่าครับ เสร็จงานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนตักใส่หกล้อกันนะครับ ลีดเวย์ครับ